อาทิตย์ อืมไต่เส้นมาแล้วโอ้โห ผลักกระเด็นเลยครับพุทธวงศ์ฟาวครับลูกนี้
ดูครับจังหวะบอลริมเส้นครับอาทิตย์เบิร์ดครับแต่อ้อมไปพุทธวงศ์ไม่ทันแล้วครับพยายามเบียดลูกนี้ผู้ตัดสินมองว่าเป็นการเจตนากระแทกนะครับ
ธนกฤษเปิดไปเสาสองลึกมงชงกลับเข้ามาแล้วโขกลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ อิลฮันฟานดี้ครับโอ้เอาละครับบุรีรัมย์ขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งครับ
โอ้แล้วยิงทีมเก่าด้วยครับอิลฮานฟานดี้ครับ ฟรีคิกเปิดมาโอ้โหแล้วเป็นการแอสซิสต์ของนักเตะเก่านะครับชินภัทรมงตั้งกลับมาแล้วอิลฮานโขกจ่อๆเข้าไปเอาแล้วครับสองประตูหนึ่งครับ ฟรีคิกครับดูครับธนกิจเปิดไปเสาสองครับแล้วคนโหม่งกลับมาเนี่ยชินภัทรครับโอ้โห สองนักเตะเก่า บี จี ครับ
ครับ
ชินภัทรมงตั้งและอิลฮานเนี่ยอยู่ตรงนั้นคนเดียวครับขึ้นเทคโอ้โหเรียบร้อยเลยครับจ่อๆครับ
นี่ครับจริงๆบอลนี่มันก็ไม่ได้โดนหัวเลยเดี๋ยวดูอีกครั้งนึงครับ
ดูเจ้าตัวขึ้น
เหมือนจะโดนหัวไหล่แล้วก็คือโดนเฉียดๆบางๆแล้วก็เข้าไปยิงได้ทุกจุดโอ้จูบตาสโมสรเลยครับ
นี่ครับ นี่ครับโอ้ โอ้แต่ท่านี้เนี่ยแฟนบีจีอาจจะแหม
โอ้โห
ไอ้หนู